ตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ เป็นการจัดลักษณะวงกลม ทฤษฎีข้อที่สามที่เขาบอกว่า ถ้าเรามีของอยู่ทั้งหมด n สิ่ง แล้วนำมาจัดวงกลมทั้งหมด n สิ่ง จำนวนวิธีทั้งหมดที่ได้ก็คือ n ลบหนึ่ง fact วิธีค่ะ n ลบหนึ่ง fact วิธีนี้มาจากไหน ลบหนึ่งทำไมต้องลบหนึ่ง ลบหนึ่งเกิดจากการที่เราจะต้อง mark ให้หยุดอยู่กับที่หนึ่งคน แล้วเอาที่เหลือเนี่ยมาใส่ factorial นะคะ ทีนี้การจัดลักษณะวงกลมแบ่งเป็นอะไรได้บ้าง ก็มีนั่งรอบกองไฟ นั่งรอบโต๊ะจีน ยืนรอบเสาธงอย่างเงี้ย ลักษณะการจัดเป็นลักษณะวงกลม อย่างตัวอย่างข้อนี้นะคะ จงหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่เป็นไปได้ในการจัดแขก สิบ คน นั่งรับประทานอาหารรอบโต๊ะกลม ฉะนั้นแขก สิบ คนนั่งรอบโต๊ะกลมเราจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธีคะ ตามสูตรก็คือ n ลบหนึ่ง fact ก็จะได้อะไรคะ สิบ ลบหนึ่ง fact ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้า fact ค่ะ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ เก้า fact วิธีค่ะ